ครับ วันนี้ก็มาคุยกัน เป็นเชิงเวิร์กช็อปนะครับ เกี่ยวกับ Microsoft Form แล้วก็ Google Form นะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆกัน ครับ ไม่ทราบท่านใดเคยลองใช้อยู่บ้างยังครับ มีไหมครับ เคยใช้อยู่ครับ ก็วันนี้ก็จะเป็น เชิงเชิงเวิร์กช็อปนะครับ คือทำไปด้วยกันเลยนะครับ มันจะได้ใช้งาน คือฟังฟังอย่างเดียวก็นึกไม่ออกนะครับ เราก็จะเนื่องจากสองอย่างนี้มันจะเหมือนคล้ายๆกันเลย ก็จะทำไปพร้อมกันนะครับ ทั้ง Microsoft Form แล้วก็ Google Form เลยนะครับ ก็จะพูดถึงการใช้ Microsoft Form และ Google Form นะครับ คอร์สวันนี้ outline นะครับ ก็จะมีตั้งแต่แนะนำว่าไอตัวทั้งสองตัวนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วการเข้าใช้งานจะเข้าทางไหนนะครับ องค์ประกอบหรือว่าตัวโปรแกรมเมนูต่างๆของมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราจะสร้างฟอร์มในรูปแบบต่างๆนะครับ มีสร้างรูปแบบคำถามต่างๆยังไงนะครับ แล้วก็มีวิธีการว่าสมมติว่าเราเขามีต้นแบบอยู่แล้วนะครับ มีต้นแบบของแบบสอบถามอยู่แล้ว เราจะเอานำเข้าแบบสอบถามนั้นมาใช้กับเรา โดยที่เราไม่ต้องไปทำเองเพิ่มยังไง อันนี้ก็จะมีประโยชน์เช่นสมมติเราทำแบบข้อสอบไว้แล้วนะครับ จะเปลี่ยนแปลงบางส่วนไม่ต้องเขียนเองทั้งหมดนะครับ ปรับแต่งหน้าตาของฟอร์มทำยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำงานร่วมกับท่านอื่นด้วย เราก็แชร์กันยังไงนะฮะ แล้วก็รูปแบบของการที่จะแชร์หรือส่งแบบสอบถามไปให้คนที่เราต้องการให้ตอบจะทำยังไงนะฮะ แล้วก็สุดท้ายคือผลที่ได้กลับมาก็เรียกว่า form response เนี่ยเราจะดูแลดูมันยังไงจัดการกับมันยังไงได้บ้างนะครับโอเคโดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้เอ่อ Microsoft Form กับ Google Form เนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้งานออนไลน์นะครับไม่ต้องติดตั้งในเครื่องเรานะครับสามารถเข้าโดยเว็บเบราว์เซอร์ หรือในมือถือก็ได้ก็คือทุกแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มใช่ไหมว่าเอ่อ Windows ก็ได้นะครับจะเข้าที่ Mac ก็ได้จะเข้าที่มือถือแท็บเล็ตก็ได้เพราะว่ามันเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ เข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์คือเหมือนกับเราดูเว็บไซต์อะครับมันเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องติดตั้งอะไรเลยเราก็แค่เข้าไปเว็บไซต์ของเขาเฉยๆนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ฟรีแต่ว่าจะมีข้อจำกัดของมันทำนองเช่นสมมติว่ามันอยู่ในสูตรหรือว่าชุดของมันนะครับของ Microsoft ก็จะเป็น Office สามหกห้า ถ้าเป็นของ Google ก็จะเป็น Google App Google Suite อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งใช้ฟรีได้ด้วยแต่ว่าจะมีข้อจำกัดเช่นพื้นที่เก็บข้อมูลไม่เยอะเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ฟีเจอร์บางอย่างอาจจะไม่มีอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้เสียเงินก็จะมีครบฟังก์ชันอย่างเช่นของที่มหาลัยเราสร้างซื้อไว้นะครับของ Office สามหกห้า อันนี้เขาเขาใช้ได้โดยที่ใช้ option ที่มากกว่าฟรีนะครับเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์หลักของ Google Form หรือ Microsoft Form ก็คือใช้ทำแบบสอบถาม หรือทำแบบฟอร์มนะครับตามชื่อเลยซึ่งก็จะทำแบบทดสอบหรือ quiz ก็ได้ หรือจะเป็นฟอร์มก็ได้หรือจะเป็นโพลก็ได้นะครับ สามารถเชื่อมโยงกับชุดอื่นๆ โปรแกรมของชุดของเขา เช่น สมมุติว่า สามหกห้า ก็จะเชื่อมโยงกับ OneDrive เชื่อมโยงกับตัวทีมอะไรอย่างนี้ได้นะครับ อย่างเช่นถึงทีมเนี่ย ถ้าอาจารย์เคยใช้ก็คงจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของ assignment นะครับ assignment เนี่ยมันก็จะเอาฟอร์มมาใส่เป็น assignment ได้ Google App ก็เหมือนกันก็ใช้เชื่อมโยงกันของชุดเขานะครับ แล้วก็สามารถจะ export ผลของการสอบถามหรือแบบสอบถามเนี่ย มาเป็นในรูปของ spreadsheet ก็คือ Excel หรือ Google Sheet ได้นะครับ ซึ่งเราไปทำงานอื่นๆต่อได้